ผมพันตำรวจโททรงศักดิ์แก้วชล่ำ รองผู้กำกับการป้องกันปราบปราม สถานีตำรวจภูธรลำดวนตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้โดยการนำของท่าน พันตำรวจเอก nakorn poorat ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรลำดวนนะครับ ซึ่งได้นำข้าราชการตำรวจในสังกัด ซึ่งประกอบด้วยแผนกงานสอบสวน แล้วก็แผนกงานจราจรนะครับ มาทำการจิตอาสา ทาสีบริเวณที่เก็บรถของกลาง และเก็บรถที่ ตรวจยึดไว้เพื่อตรวจสอบ แล้วก็รถที่เกิดจากการเฉี่ยวชนนะครับ บริเวณที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นบริเวณด้านหลังสถานีตำรวจครับ ซึ่งก่อนหน้านี้นั้น จะเป็นลักษณะของ เป็นดินเป็นพื้นดินนะครับ แล้วก็ยังไม่มีรั้วอย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งต่อมาท่านผู้กำกับได้นำทีมจิตอาสามา เทพื้นปูนซีเมนต์นะครับ แล้วก็ทำรั้วอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ซึ่งลำดับต่อไปนั้นก็จะเป็นการทาสี บริเวณรั้วเพื่อให้ เกิดความสวยงามเป็นระเบียบนะครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งไฟสปอตไลท์นะครับ เพื่อส่องสว่างในเวลากลางคืน เพราะ วันนี้เราก็ได้ทำรั้วเรียบร้อย มีประตูรั้วแล้วก็มีกุญแจล็อกนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็จะติดตั้งสปอตไลท์ไฟ ส่องสว่างระบบ แอล อี ดี นะครับ ซึ่งจะเป็นการป้องกันในช่วงเวลากลางคืนนะครับ ป้องกันเหตุ คนร้ายเข้ามาโจรกรรมในพื้นที่ แล้วก็ยังเป็นการ สร้างความปลอดภัยในอาคารบ้านพักของข้าราชการตำรวจนะครับ